Talking about that dump truck. Now bag it up and dump it. Bag it up and
3ทรงผมไว้ทำไปเที่ยววันสงกรานต์แบบ cute ๆ มาที่ทรงแรกนะคะเนจาก็จะแบ่งผมเป็นสองข้างแบบนี้ โอเค พอได้สองข้างแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมัดลงมาข้างละ4ช่ออีกทีหนึ่งนะคะมัดลงมาแบบนี้ทำเหมือนกัน4ช่อเลยนะคะ แล้วก็จะฉีกออก แบบนี้จาดาเสร็จแล้วก็จะได้ทรงผมคิ้วๆประมาณนี้เลยนะ เห็นปะ ไอ้น้องตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นครีมบำรุงเส้นผมแล้วก็ขนคิ้วนะคะ เราสามารถใช้ไอ้น้องอะทาคิ้วแบบนี้ ส่วนใครที่มีปัญหาผมบางเป็นหย่อมๆอะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะ เพราะว่าไอ้น้องอะเขาก็จะกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมได้ด้วยนะคะ เห็นปะอันนี้คือเราโบกไว้ได้เลยนะ ตรงไหนผมบางก็คือโบกไปได้เลย ทรงที่2นะคะ ก็จะเป็นเปียสองข้างยอดฮิตใครทำก็น่ารักนะทรงเนี้ยทำง่ายเร็วแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะทำง่ายมาก ทรงสุดท้ายนะคะ ก็จะง่ายแบบง่ายเวอร์เราก็จะใช้เปียจากทรงที่2เมื่อกี้นะคะม้วนขึ้นไป ม้วนขึ้นไปแบบนี้แล้วเราก็จะใช้กิฟติดนะคะ เป็นไงทรงนี้ก็น่ารักไปอีกพี่สาวก็หา accessory มาติดได้ตามใจชอบเลยนะแบบกิฟอะไรอย่างเงี้ย ใครที่คิดทรงผมไปเที่ยววันสงกรานต์ไม่ออกนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ เป็นทรงที่ทำง่ายสบายๆเลยค่ะ
Talking about that dump truck. Now bag it up and dump it. Bag it up and dump it on me.